ไปค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ เราเข้าไปด้านในกันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะคะ เอาละมายืนอยู่ตรงหน้าประตูแล้ว เดี๋ยวตุ๊กตาให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะ เชิญเลยค่ะ ด้านในจะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเดินเข้าไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ เราเดินไปด้านในเลยนะคะ ต้องถอดรองเท้านะคะ ต้องถอดรองเท้าไว้ก่อน
เขาให้ใส่
จะ จะไปกันแล้วเหรอ นี่ค่ะ ด้านในก็ประมาณนี้นะคะ เป็นไงคะ นี่ค่ะ ด้านในก็ประมาณนี้ค่ะ
โอ้สวยจังเลย
เดี๋ยวตุ๊กตาให้ดูส่วนที่เป็นเต็มๆเลยนะ เดี๋ยวขอตุ๊กตาพัดกล้องไปอีกที่หนึ่งนะคะ
จะไปทางไหนอ่ะ
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ
อ้าวมีเหรอ
นี่จะเป็นคาถามหาจักรพรร
มีเหรอ
ดินาคราชนะคะ ซึ่งทุกคนก็มาไหว้กัน มหาจักรพรรดิก็อยู่กับราชเทวี เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยงามมากค่ะ
ก็พญานาคนี่ไงคะพญางู
เดี๋ยวตุ๊กตาขอตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตุ๊กตาจะเข้าไปไหว้กันนะ เดี๋ยวตุ๊กตาจะเข้าไปไหว้ ต้องตั้งแต่ด้านใน
เต อิ
ข้างนอกนู่นข้างล่าง
สังโฆ อิมานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ สัมหากัง
เดี๋ยวนะคะ
ทีฆารตัง
เดี๋ยวนะคะแม่ค่ะ
กายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
เห็นนะคะ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีว
เดี๋ยวเรามา
ร
ท่องคาถาตรงนี้กันนะคะแล้วก็
และสังฆทาน
เอ่อลองมาบูชาดู
พร้อมปัจจัย
โอเคไหมคะ
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เดี๋ยวนะ ต้องเอาหมวกออก
แก่พระภิกษุสงฆ์
หัวร้อนเลย โอเคค่ะ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข
สาธุภะคะวะโต
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มีญาติ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บิดามารดาเป็นต้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กาลนานเทิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธายะ พระพุทธทายะ พุทโธธัมโมสังโฆ พระธาตุพุทธนันโน สิรหัตโต สุติมา มณีนพรัตน์ เอหิรันตะ ปิยมะมะ เวทกตัญญูมหา ลาโภ ปิโยนาคะ สุปันนังนะ ปัญญมิ ปุนาคคราช สังเท สิทธิ สัพเพสิทธิภา วันตุเม อหังวันทามิ สัพพโล สัพพโส สัพพพุทธธรรมะ สังฆะ ปูเชยามิ ขอทรัพย์ พระราชนาถ จงเมตตากตัญญู จงให้ในสิ่งที่ลูกขอด้วย
มีแสงไหม
ที่ทำงานที่จะดูแล
แสง
เพื่อที่จะได้ ดูแลตัวเองและครอบครัว เพราะว่าลูก เจ้ามา ตรงนี้ไม่มีเงิน ช่วยอุดหนุนลูกช่วยสนับสนุนลูกให้มีแต่ความดี หาได้งานทำด้วย โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวตุ๊กตาพาเดินอีกแป๊บหนึ่งนะคะ พาเดินอีกแป๊บหนึ่ง
ไม่ไม่เห็นอยู่ เดี๋ยวให้น้องมาก่อน เดี๋ยวก็เริ่ม
นี่ค่ะ
ไหนอะ ไหนอะ นี่ไงนี่ไง
กลัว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 
เท้าแสนปี
นี่นะคะ ด้านนี้ก็จะมีองค์พระสงฆ์ นี่ก็จะมีองค์พระสงฆ์
เลยไม่ต้องกลัวหลงไม่ต้องกลัวหลงแต่มันใหญ่จริงแต่มีหลายชุดแต่ไม่ต้องกลัวหลงมันมีไฟตลอดเลย
เอาไว้นี่นะ
อ่าเนี่ย
เท้าใส่เท้าเดินก็ได้ รองเท้ารองเท้า
ไปไปเอารองเท้ามาแต่ก็เดินออกไปหนึ่งเลย
ด้านนี้จะเป็นด้านใน เนี่ยค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้านในแต่ตรงนี้จะไม่มีแสง
ขากลับก็ได้ไปเดินลงทุนก็ได้ หรือมาเดินก็ได้
จะไม่มีแสงนะคะ จะมืด
โอ้ยนี่เสียมัน
นะคะด้านนี้จะเป็นด้านในสุดเลย
ไม่ใหญ่คนต้นคนตู้มันเลย
ของถ้ำนะคะ ถ้ำจริงๆนะคะ เพื่อนๆ
ว่าจะมันต้องเป็นสภาพของมัน
เนี่ยค่ะ ด้านในนี่ก็จะทำก็จะมีไฟเข้าไปเป็นจุดๆจุดๆนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นอุโมงค์ โอ้โห ถ้ำใหญ่เหมือนกัน นะคะ จากตรงนี้ คือตุ๊กตาพามาดูหลายๆคนคงไม่ได้เข้ามาถึงข้างในลึกขนาดนี้ นะคะ เย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆ ที่นี่ไม่ได้ติดแอร์นะคะ ถ้ำที่นี่เย็นมาก ก็จะมีพระสงฆ์นะคะ มาให้พร มาให้พรเอ่อกับเอ่อ พวกที่มาผู้ที่มาทำบุญกันนะคะ
พระอาจารย์เจ้าอาวาส ทำดาวเขาแก้วเราเลย เขาไม่มีสำคัญ
วัดถ้ำดาวเขาแก้วค่ะเพื่อนๆ
จะอยู่ในป่า อ่านี่จะรูปดูรูปเป็นรูปสวยงามรูป
เดี๋ยวตามมา จ้า
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวมาถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้ที่ตรงนี้นะคะ
แล้วเขาบอกกัน
ใช่เป็นไม่ใช่เหรอ
ไปถวายกับหลวงพ่อ เขาจะให้ถ่ายรูปให้เขาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้หนูด้วยเดี๋ยวเขา ถ่ายรูป
เอาไปนู่นนี่เหรอไปนู่นก็อ้อมมาเนี่ย
เพื่อนๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปนี้เดี๋ยวตุ๊กตาก็จบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เปียกเลยค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ